สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับทางด้านของ Siam Channel ของเรา จะมารับซื้อและให้ข้อมูล เหรียญในการรับซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่นะครับถือเหรียญอยู่และไม่รู้ที่ขายหรือไม่รู้ว่าเหรียญแบบไหนอย่างไรมีราคาปีไหนอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับคนละหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเลิกผลิตไปแล้ว นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมบอนซ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ออกสีเหลืองๆนะครับอาออกสีเหลืองๆบางท่านก็เรียกว่าเหรียญทองเหลืองนั่นเองแต่จริงๆแล้วผลิตมาจากอลูมิเนียมบอนซ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้นะครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับตั้งใจฟังนะครับคือเรารับซื้อนะครับ ทุกท่านถ้ามีขายได้นะครับไม่ต้องทำใบใดๆนะครับตั้งใจเรียนรู้นะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังของเหรียญที่เราจะพูดถึงคือเหรียญในส่วนของเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบนี่ขายได้แน่นอน นะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ขายได้แน่นอนในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเหรียญสองเหรียญเนี่ยราคายังไม่สูงนะนะครับแต่ถ้าเป็นห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยราคาสูงแน่นอนหนึ่งเหรียญเราก็รับซื้อถ้าเป็นปีสามสิบสี่ยังไงก็ขอสัก สิบถึงยี่สิบ เหรียญนะครับถึงส่งประเมินราคานะครับในส่วนของเหรียญห้าสิบสตางค์อลูมิเนียมบอนอย่างนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ในส่วนของเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อแล้วก็เราซื้อมาจากผู้ฟังทางบ้านนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นนี้เลยปีนี้นะครับ คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้นผลิตมาสูงถึงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเหรียญนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับต้องมีนะครับในส่วนของจุดจ่ายตังค์ด้วย นะครับเพื่อนๆตั้งใจดูให้ดีนะครับสำหรับเหรียญปีนี้นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีนี้เก่าๆแบบนี้เราก็ซื้อมา ราคาสูงด้วยนะครับบอกเลยว่าหลายร้อยเท่านะฮะสำหรับราคาเหรียญนี้นะครับเป็นเก่าๆแบบนี้ปีสามแปดแต่ว่ามีราคาสูงนะครับต้องมีเหตุและผลให้เพื่อนๆสังเกตนะครับหรือว่าให้ดู ที่อยู่ในมือของท่านลองแค่กระปุกดูนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของคุณมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเก่าๆแบบนี้ก็ใช่ว่าราคาถูกนะครับต้องบอกว่าราคาแพงด้วยถึงจะผลิตสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเหรียญมีบางเหรียญนั้นขายได้เลยนะครับลองสังเกตดูนะครับผมให้ข้อมูลแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญนะครับทั่วไปนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ทั่วไปพระเศียรเล็กแบบนี้ถ้าเอากันแค่ปีพศเนี่ย ก็คือปีแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จำให้ขึ้นใจนะเพื่อนๆนะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับมีราคาแพงที่สุดและหายากที่สุดในส่วนของปีพศ และรองลงมาก็คือนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ราคาไม่แพงนะครับก็อยู่ในหลักหมวดหลักสิบหลักร้อยอยู่ก็อยู่ที่สภาพของเหรียญด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่จำนวนของเหรียญในการประเมินด้วยนะครับแต่ก็ขายได้อยู่นะครับเหรียญทั่วไปที่เราพบเจอในท้องตลาดนี่ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับเวลาหมุนอย่างเงี้ย เหรียญนั้นจะกลับลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับทุกๆเหรียญเลยนะครับจะกลับลงมาแบบนี้ปีสามแปดก็เช่นกันแต่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงนึง ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับปีสามแปดนะฮะเหรียญนี้เก่าๆทำไมผมซื้อเพื่อนๆลองหมุนตามผมแบบนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็นะครับจะมีในส่วนของรูปแบบแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเราเพิ่งเจอเหรียญแรกนะปีสามแปดนะครับลองดูนะครับผลิตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแต่บางเหรียญจะเป็นแบบนี้ถ้ามีแบบนี้ซื้อเลยนะครับนี่เราก็ซื้อมาจากผู้ชมทางบ้านนะครับถึงจะเก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็ประเมินอยู่เห็นไหมครับเนี่ยฮะ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับถ้ามีลักษณะแบบนี้ในส่วนของเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้เราประเมินตาม อัตราส่วนก็คือถ้าเป็นเอียงเล็กๆเนี่ย จะยังไม่ได้รับซื้อแต่ถ้าขวางขึ้นไปด้านบนเหมือนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับเราจะซื้ออย่างนี้ฮะเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้เราซื้อเลยนี่คือปีสามแปดนะครับที่ขายได้จริงนะครับเพื่อนๆเจอแบบนี้อย่านำไปใช้นะทางเรารับซื้อนะครับรับซื้อนะฮะรับซื้อทุกปีพศนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเจอปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเกิดเพื่อนๆไปเจอปีอื่นขายได้ไหมยกเว้นปีสี่แปดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับจะเป็นปีอะไรเราก็รับซื้อถ้าเป็นเหรียญที่เป็นตรงขึ้นทางเดียวกันแบบนี้ นะครับถ้าเอียงเล็กๆนั้นยังไม่ได้รับนะเพราะว่ามีจำนวนมากเราพิสูจน์มาแล้วถ้าขวางขึ้นไปด้านบนนั้นเรารับซื้อให้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอปีสามสี่หรือปีสามสิบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนะบอกคำเดียวว่าแพงโคตรๆเลยนะครับนี่ฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าไปโดนปีสามสี่หรือสามสิบเนี่ยแพงทันทีเลยนะครับเพื่อนๆครับใครที่พบเจอเหรียญที่มีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับเราขึ้นให้ ซื้อขายได้จริงนะครับไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับเพื่อนๆครับอยากได้ข้อมูลดีๆดูเหรียญแปลกๆดูเหรียญใหม่ๆดูเหรียญดูเหรียญมีราคาและขายได้โดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆก็ฝากกดติดตาม Siam Channel ไว้แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อทำบุญร่วมกันด้วยนะครับให้เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ได้รู้ได้ทราบกันว่าเหรียญแบบนี้ปีสามแปดมีแล้วเจอแล้วขายได้ตังค์แล้วเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ